OCPB Care.
ต่อเติมบ้านเช่าโดยพลการได้หรือไม่ การที่ผู้เช่าบ้านถือวิสาสะทำการต่อเติมบ้านเช่าโดยไม่ได้บอกกล่าวหรือขออนุญาตต่อเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านจึงเป็นโจทก์ฟ้องเรียกร้องให้จำเลยในฐานะผู้เช่าให้ทำบ้านของโจทก์กลับคืนสู่สภาพเดิม การที่ผู้เช่าบ้านต่อเติมบ้านเช่าโดยพลการ โดยไม่ขออนุญาตผู้ให้เช่าก่อนนั้น ซึ่งได้มีคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2815/2524 ว่าเป็นการปฏิบัติผิดหน้าที่ของผู้เช่า มีความผิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 558 อันทรัพย์สินที่เช่านั้นผู้มิได้รับอนุญาตจากผู้ให้เช่าก่อน ผู้เช่าจะทำการดัดแปลงหรือต่อเติมอย่างหนึ่งอย่างใดหาได้ไม่ ถ้าและผู้เช่าทำไปโดยมิได้รับอนุญาตจากผู้ให้เช่าเช่นนั้นไซร้ เมื่อผู้ให้เช่าเรียกร้องผู้เช่าจะต้องทำให้ทรัพย์สินนั้นกลับคืนคงสภาพเดิม ทั้งจะต้องรับผิดต่อผู้ให้เช่าในความสูญหายหรือบุบสลายอย่างใดๆอันเกิดแต่การดัดแปลงต่อเติมนั้นด้วย
อยากปรึกษาปัญหาหรือร้องเรียนคลิกที่ ocpbconnect